เป็นกู้ชีพค่ะ
อ่ากู้ชีพนะกู้ชีพอ่างทองนะส้มโอนะอ่าครับเดี๋ยวท่านจะพบกับคุณส้มโอกู้ชีพอยู่อบตอ่างทองครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ CPR ครับเชิญครับคุณส้มโอ แล้วท่านกำนันก็นั่งยิ้มเป็นประธานนะครับส้มโอเชิญเลยครับเชิญครับ
เออกำลังสบาย
ค่ะอย่าง
<laughs>
สถานการณ์แรกนะคะ ถ้าเราจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราต้องประเมินสถานการณ์ก่อนว่าสถานการณ์ตรงนั้นปลอดภัยสำหรับเราไหม
อืม
ถ้าไม่ปลอดภัยเราก็ไม่สามารถเข้าช่วยได้ค่ะ พอประเมินสถานการณ์แล้วปลอดภัย
อืม
ขั้นแรกคือคือเข้าไปปลุกเรียกผู้ป่วยค่ะ
ครับ
ปลุกเรียกถ้าเกิดว่าเขาไม่ตอบสนองให้โทรหนึ่งหกหกเก้าค่ะแล้วก็
อืม
แจ้งเขาว่ามีผู้ป่วยหมดสติ
ผมติดฝึกจะที่พี่
ไม่รู้สึกตัว
ผมติด
นำเครื่อง
อืม
ฝึกไอ้
เอ อี ดีมาด้วย
ผมฝึกท
แ
ครับ
รบเนี่ย
ล้วก็
ฝึกไอ้ไอ้ของครับฝึกทรบของ
ประเมินการหายใจค่ะ
อืม
หมู่บ้านอยู่
ให้เอียงตัวไปทางศีรษะของผู้ป่วยค่ะ
เป็นงานของสป
สี่สิบห้า องศา
อืม
เออผมประชุมฝึก
สังเกตตั้งแต่ตาปากหน้าอกและแขนขาค่ะประมาณ
ไม่มีครับคนเดียวครับ
อืม
คนเดียวพี่
ประเมินการหายใจอะค่ะไม่
ครับ
อืม
น้อยกว่า แปด ไม่มากกว่า สิบ วิค่ะ
ติดติดฝึกอยู่ติด
พอเราประเมิน
อืม
ฝึกอยู่
แล้วไม่มีสิ่งตอบสนองว่าเขายังมีชีวิตอยู่
อืม
ให้เริ่ม CPR ทันทีค่ะ โดยการกดหน้าอก สามสิบ ครั้ง เป่าปาก สอง ครั้ง แต่ตอนนี้
การวางมือ
อ๋อ การวางมือนะคะใช้
อ่า
ส้นมือค่ะ
ส้นมือ
ไม่ใช่สันมือนะคะ ใช้ส้นมือ
อ๋อส้นอ่าส้นมือครับ
ค่ะ วางไปที่กระดูกกึ่งกลางหน้าอกส่วนล่าง หรือว่า
กึ่งกลางหน้าอกส่วนล่าง
วัดจาก ลิ้นปี่มาก็ได้ค่ะ
ลิ้นปี่
ถ้าเจอกระดูกลิ้นปี่ก็วางสองนิ้วข้างที่ไม่ถนัดลงไป
วัด สองนิ้วไม่ถึงสองนิ้วไม้บรรทัด
สอง สองนิ้วอย่างเงี้ย
สองนิ้วเรานะ
ใช่
อ่า
วางไว้ที่กระดูกเหนือลิ้นปี่ แล้วเอาข้างที่ถนัดอะค่ะ เอาส้นมือลงตรงกลาง
ส้นมือ อ่า
ตรงเหนือประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
สองข้างเลย
แล้ว แล้วเอาสองนิ้วค่ะมาประกบกัน มันจะเป็น
อ๋อกบอย่างนี้นะ
ค่ะ ประกบกันแล้วเราจะใช้แรงที่ส้นมือลง
อ่า
เราจะไม่กุมไว้ที่หน้าอก
อ่า อ่าอ่าเอาครับ
กดด้วยความเร็ว
เหยียดแขนตรง
หนึ่งร้อย ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ ด้วยความลึก
อืม
ห้าถึงหก เซน หรือ หนึ่งส่วนสาม ของตัวผู้ป่วย
มีเคยกดแล้วกระดูกหักไหมฮะมีไหม
เพราะว่า มีไหมก็มีค่ะ มันมีโอกาสที่จะหักได้
อืม
เพราะว่า
กดลึกเท่าไหร่นะครับกดลึกห้าถึง
ถ้าเกิดเรา ลึก ห้าถึงหก เซนค่ะ หรือว่าหนึ่งส่วนสาม
ห้าหกเซน
ของตัวผู้ป่วย
อ๋อหนึ่งส่วนสามของผู้ป่วย
ใช่ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยตัวใหญ่เงี้ย กด ห้าถึงหก เซนไม่มีผลค่ะ
อ๋อ
กดให้ลึกค่ะ ขึ้นให้สุด โดยที่ว่ามือยังอยู่ที่หน้าอกของผู้ป่วยตลอด เราจะไม่เอามือออกห่าง
อืม
กดยาวๆไป สอง นาที หรือว่าถ้าเกิดเรารู้สึกเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถหยุดได้
ประ
เพราะไม่งั้นเราอาจจะเป็นลมค่ะ
อ๋อประมาณอ่านาทีละประมาณสักร้อยถึงร้อยยี่สิบครั้ง
ใช่ค่ะ ต่อนาทีค่ะ
โอ้แสดงว่าต้องต้องถี่มากเนาะ
ใช่
อืม
มันจะมีจังหวะนับอยู่อะค่ะ
แต่ว่านับนับยังไงครับทดลองนับดู
ก็เป็นนับ ถ้าเกิดมันก็จะมีหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ
อืม
แล้วก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ยาวไปอะค่ะ แต่ถ้าเป็นญาติหรือคนรู้จักที่
อืม
เราเราเรารักหรือว่าเราสนิทอย่างเงี้ยก็สามารถทำการเป่าปากได้
อืม อืม
โดยการกดหน้าผากเชยคางแล้วก็บีบจมูกแล้วค่อยเป่าเข้าไปสองครั้งค่ะแล้วก็ CPR อีกสามสิบแล้วก็เป่าทั้งหมดห้าเซตค่ะ
อืม เป่ากี่ครั้งนะ
เป่าสองครั้ง
สองครั้ง ปืดปืดเข้าไป
เป่าค่อยๆค่ะเอาลมเข้าค่อยเป่าพูดไปอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปเป่าแรง
อ๋อ
เหมือนกับว่าเอาอากาศเข้าไปในร่างกาย
อืม อืม ก่อนเป่าเราต้องดูอะไรข้างในปากก่อนใช่ไหม
ก็
เผื่อมีเลือดมีอะไรข้าง
ถ้าเกิดมีเลือดมีอะไรอย่างนี้ก็จับให้เขา ไม่ต้องไม่ต้องเป่าก็ได้ค่ะให้เขาเอาหน้าตะแคงมาข้างใดข้างหนึ่ง
อืม
จะได้เปิดทางเดินหายใจเข้าไปด้วย
ครับ ทำไปเรื่อยจนกว่าเขาจะรู้สึกตัว
จนทีมช่วยเหลือจะมาหรือว่าถ้าเกิดเราเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ถ้าเกิดมีทีมช่วยเหลือมาหรือว่าแถวนั้นมีคน CPR เป็นก็ให้เขาเปลี่ยนแล้วเราก็ไปเปิดทางเดินหายใจช่วยเอา
อ่า โอเคครับ
ถ้าเกิดมีเครื่อง เอ อี ดี อยู่แถวนั้นก็ให้ให้คนเขาไปเอามาก็ได้อย่างสมัยนี้ก็รพสตมีเยอะค่ะ
อ๋อ อ้าว ครับ ก็คงจะพอเข้าใจ สำหรับผมเข้าใจมากขึ้น อยากจะถามมานานแล้วนะครับ อ่า ทั้งที่เราอ่านแล้วก็ยังไม่เข้าใจ ต้องให้คนตัวจริงเขาอธิบายง่ายๆอย่างเงี้ยครับ กำนันเข้าใจไหมครับ
พอเข้าใจแล้ว
พอเข้าใจนะครับ เอาเป็นลมได้กำนัน
เอาเคสเลย
<laughs> ขอบคุณมากคุณส้มโอครับ